โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีเวลาให้นั่งอยู่ในความสันโดษและตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้นี้ ทบทวนจุดที่ลูกได้ยิน คำถาม การแสวงบุญแห่งการจดจำของลูกจะมาถึงที่สุดเมื่อไหร่ คำตอบ เมื่อไม่มีอวัยวะทางกายของลูกหลอกลวงลูกได้ เมื่อลูกนั้นไปถึงสภาพธรรมทิตของลูก การแสวงบุญแห่งการจดจำก็จะมาถึงที่สุด เดี๋ยวนี้ลูกก็จะต้องเพียรพยายามอย่างเต็มที่ และไม่เป็นผู้ที่หมดหวัง จงอยู่อย่างพร้อมเสมอ เพื่อที่จะทำงานรับใช้ ภาระของคุณธรรมจุดแรก ให้ศึกษาครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า นาทีในตอนเช้าตรู่ ด้วยความรักอย่างมากมายและความสนใจ ให้อยู่ในการจดจำของพ่อ เพียรพยายามอย่างเต็มที่ในการจดจำที่อวัยวะทางกายของลูกทั้งหมดจะถูกนำมาอยู่ภายใต้การควบคุมของลูกได้ จุดที่สองทุกสิ่งจะต้องได้รับความอดทนในขณะที่ทำงานรับใช้ ความนับถือและความไม่นับถือ ความสุขและความทุกข์ ความร้อนและความเย็น อย่าได้เหนื่อยล้าในการทำงานรับใช้ เปิดโรงพยาบาลกับมหาวิทยาลัยในที่สามตารางฟุต แล้วทำงานรับใช้ที่จะทำคนอื่นๆ ให้เป็นเหมือนกับเพชร พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายมหาสมุทรแห่งความรัก ให้ประสบการณ์ของความรักทางจิตวิญญาณที่แท้จริง เมื่อลูกไปสู่ฝั่งมหาสมุทรลูกมีประสบการณ์กับความเยือกเย็น ในหนทางเดียวกันลูกๆจะมาเป็นนายมหาสมุทรแห่งความรักเช่นนั้น ที่ดวงญาณใดๆผู้ที่เข้ามาอยู่เบื้องหน้าลูก จะมีประสบการณ์กับตัวเขาเองว่าอยู่บนฝั่งมหาสมุทรแห่งความรักของลูก เพราะดวงญาณในโลกวันนี้ มีความหิวโหยต่อความรักทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ได้เห็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว หัวใจของเขาได้ออกมาห่างจากความรักที่แท้จริง และนี่แหละทำไม พวกเขาพิจารณาประสบการณ์เพียงแค่ไม่กี่ชั่วขณะของความรักทางจิตวิญญาณ ว่าเป็นการค้ำจุนชีวิตของเขา คติพจน์ให้คงเอี่ยงเต็มไปด้วยทรัพย์แห่งความรู้นี้ แล้วลูกนั้นก็จะได้รับทรัพย์ทางกายอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ โดยอัตโนมัติ อัจฉะ โอมชานติ